รัฐบาลไทยงวดที่แล้วเพิ่งแตกเก้าแปดเน้นๆเลยทะเบียนรถหนูมาสี่งวดติดแล้วแม่ให้แล้วลูกค้าแคปหน้าจอนะคะลูกค้าสั่งซื้อสินค้าลูกค้าได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพจ้า สั่งซื้อสินค้าแล้วลูกค้าได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะ เหลือยี่สิบสามชิ้นค่ะลูกค้าใครจะเอากดได้เลยค่ะปู่ชูชกเหลือยี่สิบสามชิ้น มาทำตามสัญญาแล้วเห็นไหมหนูบอกลูกค้าว่าถ้าลูกค้าบนกับแกว่าขอให้ถูกหวยถ้าถูกแล้วจะกลับมาบูชาและลูกค้าถูกแล้วและลูกค้าไม่กลับมาบูชา ถามหาความปังนี่คือยากมากนะเพราะว่าผิดสัจจากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รักแล้วก็คือจบแล้วนะแม่ว่ามีผู้ใดซอยได้เลยเด้ ไม่มีใครช่วยแม่ได้แล้วนะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รักนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ฮักนี่บ่มีผู้ใดซอยได้ละเด้อ ว่าอีหลีเด้อ พูดจริงๆนะคะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รักแล้วไม่มีใครช่วยได้แล้วนะ เศรษฐกิจแย่แต่ยังมีหวยให้ลุ้นนะคะแล้วเลขของหนูอ่ะฮานอยเข้าทุกวันลูกค้าสั่งซื้อสินค้าได้เข้ากลุ่มฮานอยหนูเข้าทุกวันหุ้นฮานอยเข้าทุกวันลาวเข้าบ่อยมากรัฐบาลไทยงวดที่แล้วเพิ่งแตกเก้าแปดเน้นๆเลยทะเบียนรถหนูมาสี่งวดติดแล้วแม่ แล้วรัฐบาลไทยตัวนี้เดี๋ยวหนูลงให้หลังจากจบไลฟ์สดเหลือสิบห้าชิ้นค่ะแม่ใครไม่เคยถูกหวยแนะนำเอานี้ ขอบคุณนะคะใครไม่เคยถูกหวยหนูแนะนำเป็นปู่ชูชกแต่ปู่ชูชกเหลือแค่สิบห้าชิ้น นะคะปู่ชูชกเหลือแค่สิบห้าชิ้น หมดแล้วจะไม่มีเติมนะเพราะอาจารย์เปิ้ลทำมาแค่หนึ่งร้อยชิ้นนะคะราคาบูชาหน้าร้านอาจารย์เปิ้ลอยู่องค์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคาบูชาหน้าร้านอาจารย์เปิ้ลอยู่องค์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าลูกค้าอยู่ในไลฟ์ลูกค้าได้ไปเลยในราคา สองร้อยห้าสิบบาทบูชารอบเดียวใส่ติดตัวจนตายจ้ะ บูชารอบเดียวใส่ติดตัวจนตายลูกค้าได้ไปแล้วนะ บูชายังไงลูกค้าของทำพิธีมาแรงมากแล้วจะไม่ได้มีคาถาแต่จะมีเคล็ดลับในการขอพรสมมุติว่าลูกค้าบอกว่าวันนี้ฉันอยากถูกหอวย ลูกค้าบูชาไปแล้วลูกค้าว่าอยากถูกหวยถ้าถูกหวยแล้วจะถวายเงินปู่ชูชกชอบเงินกับชอบเหล้า เหลือสิบเอ็ดชิ้นค่ะ ปู่ชูชกชอบเงินกับชอบเหล้า ปู่ชูชกนะคะชอบเงินกับชอบเหล้ามากๆหนูว่าเคยไปขอเงินปู่ชูชกล้านหนึ่งได้ในสามวันหนูเอาเหล้าไปถวายกับเอาเงินไปถวายลูกค้าแคปหน้าจอเลยค่ะหนูให้แล้ว แคปหน้าจอเลยใครอยู่ในกลุ่มอะหนูจะเห็นว่าหนูลงให้ในกลุ่มนานแล้วเนาะ เหลือสิบเอ็ดชิ้นนะคะหมดแล้วไม่มีเติมนะบอกก่อนนะใครบนไว้แล้วไม่ได้แก้ลูกค้าไปแบกรับภาระกรรมเอาเองเด้อบอกก่อนนะ บอกก่อนนะวางต่ำกว่าหิ้งพระนะคะปู่ชูชกต้องวางต่ำกว่าหิ้งพระใครที่เป็นสายเทาขายหวยพ่อค้าแม่ค้าขายหวยขายเบอร์เงินเบอร์ทองนะคะทำวงการแชร์เงินกู้นะคะบูชาปู่ชูชกหรือว่าใครที่อยากถูกหวยนะไม่เคยถูกหวยเลยในชีวิตอยากได้อะไรไปเปิดดวงนะคะแนะนำปู่ชูชกเลยหนึ่งชิ้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งองค์สองร้อยห้าสิบบาท
สิบหกพฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้นะคะแม่แม่ขางวดนี้นะมาแล้วค่ะนะคะใครเห็นคลิปนี้ของเจนุกนะคะ กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์คำว่าสุดปังขึ้นมาเออนะคะ เอาไปสองตัวก่อนนะสองตัวชอบเลยนะงวดนี้ชอบเจ็ด อ่ะสู้เรามาเล่นนักสู้ เจ็ดหกกับเจ็ดเก้าจดไว้เลยค่ะชอบชอบตามไม่ชอบผ่านขอให้มาเจ็ดหกและเจ็ดเก้า
อ่ะให้แคปใบเขียวก่อนมา ให้แคปใบเขียวก่อน
สิบหกพฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้นะคะแม่แม่ขางวดนี้นะมาแล้วค่ะนะคะใครเห็นคลิปนี้ของเจนุกนะคะ กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์คำว่าสุดปังขึ้นมาเออนะคะ เอาไปสองตัวก่อนนะสองตัวชอบเลยนะงวดนี้ชอบเจ็ด อ่ะสู้เรามาเล่นนักสู้ เจ็ดหกกับเจ็ดเก้าจดไว้เลยค่ะชอบชอบตามไม่ชอบผ่านขอให้มาเจ็ดหกและเจ็ดเก้า
อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยค่ะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีโชคโชคหมั่นๆนะคะ ไปละ
สวัสดีค่ะ อ่ะ กราบสวัสดี อ่า ผู้ที่จะเป็นเศรษฐี อ่ะสวัสดีค่ะแม่ นะคะเมตตากรุณาเจ๊ฟองเบียร์ได้โดยการขอคนละหนึ่งแชร์นะคะฝากกดแชร์ นะคะให้หน่อยก็แล้วกัน นะคะอ่ะ ท่านใดที่แชร์ไลฟ์สดนี้นะคะ ให้เจ๊ฟองเบียร์ก็พรุ่งนี้ขอให้นะคะสมหวังก็แล้วกันนะคะขอบพระคุณมากนะคะอูคนดูไลฟ์สดเราเยอะนะแต่แม่ขาเนี่ยคนดู พันสองพันคนละแชร์กับเนาะเยอะแยะ และอ่ะสวัสดี สองพัน ท่านค่ะสวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวเรา นะคะรอคนดูเข้ามาเรื่อยๆก่อน นะคะรอคนดูเข้ามาอีกนิด หนึ่ง นะจ๊ะ นะคะผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เรา มาเป็นเพียงแค่ การชี้แนะแนวทางนะคะไม่ได้มี ไม่ได้มา พูดนะคะ ถึงการเชิญชวนให้คนงมงายอันนี้เราไม่พูดตรงๆเราไม่ ไม่ มานั่งบอกนั่งพูดตรงนี้ว่าเราสอนให้คนงมงายหรือเปล่านะคะแต่เราก็ต้องพูดว่ามันไม่ได้มาสอนให้คนงมงายนะคะแต่คือเนาะ มันเป็นทางเลือกของคนที่ อยากจะถูกหวยเพราะว่าทุกวันนี้อ่าปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตเราก็คือเงิน อยากถูกหวยเพราะอะไรก็อยากได้เงินอยากมีเงิน อืมนะคะอ่ะมันเป็นการเสี่ยงโชค นะคะ โอเคนะคะอ่ะ รัฐบาลงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็ ขอชี้แนะแนวทางไปที่นะคะย้ำนะว่าเป็นเพียงแนวทาง นะคะ เป็นเพียงตัวเลือกในการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณแม่อ่ะ โอเค ขอบพระคุณมากค่ะแม่ขาขอบพระคุณนะคะผิดพลาดตรงไหนนะคะต้องกราบขออภัยด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ๊ฟองเบียร์บอกนะคะล้วนเป็นเพียงแค่แนวทางเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ